ครับสวัสดีครับ จุนมาเล่นกับเพื่อนข้างนอกสิครับจุน ไปไหน ไปไหนนะ จริงครับช่วงช่วงกินข้าวห้าโมงครับจุนก็จะออกห้าโมงฝ่าก็จะออกมาเล่นเนี่ยที่เรากินข้าวครับจุนครับไปไหน ไปไหนครับ ไปไหนไปหาพี่เหรอ พอดีมีเพื่อนบ้านมาอยู่ใหม่ครับพี่ครับ รุ่นเดียว แก่ฝ่ายจุนจุนสองเดือนครับ จุนอย่าเพิ่งครับไปนี่ก่อนครับ จุนครับ แดดร้อนแดดร้อนหลบหลบแดดเร็วหลบแดดหลบแดดเดินร่มสิเขาล่มสิครับ เขาล่มสิ นี่ครับ ทุกเย็นนะครับแม่บ้านก็จะพาไปสวน สระว่ายน้ำนะครับ จะพาไปกินข้าวนะครับ พาออกมาเล่นออกนอกบ้านบ้างนะครับพาไปหาเพื่อนนะ พาไปหาเพื่อน เจิน เรียกเพื่อนสิ เรียกเพื่อนสิ เรียกเพื่อนนี่ครับไปไปหาเพื่อนเขา เขามีเพื่อนนี่ครับที่เขา เอาอะไรไปวางบ้านเพื่อน นี่ครับสิครับ ลูกชาย จูนไปไหนครับเดินไปไหน ไปไหน อะไรไม่รู้เรื่องเลย เดี๋ยวกินข้าวครับออกกินข้าวไปสวนหย่อม นี่ครับ นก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  นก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  เดี๋ยวล้มครับเดี๋ยวล้มครับ หัวเราะ <laughs> เดี๋ยวล้มครับ นี่ครับวิ่งเล่นในซอยบ้านนะความสุขของเขานะสี่ยามเย็นนะครับเขามาถ่าย มานี่เร็วครับป้าก่อนสิ ไปไหนอะ มาหาเพื่อนก่อนสิมาหาเพื่อนก่อน มาหาเพื่อนก่อนครับ มาหาเพื่อนก่อนเร็ว เดินดีๆระวังล้มครับ เดินดี อะไรอะไร กดออดกดออดกดออด กดออดดิกดออดสิ กดออดยังไง กดออดดิกดออดดิกดออดเร็ว นี่ไงสิ หมามาแล้วจุนหมามาแล้วน้องจุนหมามาแล้วนู่นหมามาแล้ว หมาใครมา จุนหมาใครมา จุนหมาใครมา หลบเร็วหนีหนีหนีเร็วหนีเร็วหลบเร็ว มานี่เร็วมานี่เร็วมาบ้านเราเร็ว เอาไปหาเพื่อนครับไปหาเพื่อน หาป้าหาป้าเร็ว หาป้าหาป้าเร็วหาป้า มาหาป้าเร็ว
กดตรงไหนอ่ะ
มากดออดดิลุงทอมสิลุงทอมอยู่เปล่า ดูลุงทอมอยู่เปล่า ดูลุงทอมอยู่เปล่าครับ
เลยนี่จักรยานอยู่ กดเลยแม่ลูกอยู่บ้านอยู่นี่
กดออดดิลุงทอมอยู่ป่ะครับกดออดดิ
ตรงไหน
ดิ้งดอง <laughs> ดิ้งดอง ดิ้งดองกดออดสิกดออดเร็ว รอดเร็ว หมาไปแล้วหมาไปแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว มาแล้วครับ ห้องห้อง นี่สิครับก็เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับอยู่บ้านนะสิครับก็พา ในบ้านก็พาลูกนะครับมา กินข้าวมันจุนต้องออกมาเล่นนี่ทุกวันครับเย็นๆให้เขาออกมาสูดอากาศหายใจนะครับนะ หายใจนะครับ อ่าสิครับเนี่ย นี่ครับก็เป็นบรรยากาศนะสิครับนะ ภายในบ้านเรา เนี่ยจุน จุนก็จะเดินออกมากินข้าวกินข้าวด้วยแล้วก็ กิจกรรมเขาทุกวันครับออกกำลังกายเดินกินข้าวแล้วก็เดินไป ออกกำลังกายจะได้ไม่อ้วนครับช่วงนี้อ้วนนะสิครับนี่ดู อ้วนนะครับ วันนี้จุดอ้วนมากเลย อะไรทำอะไรอะ กดออดยังไงกดออดยังไง กดออดบ้านบ้านลุงทอมสิ
นกนกนก
จับนกจับนกเอ้ยเอ้ยจับนกเออเออเออจับนกเออจับนกเออจับนก เออไปแล้ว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  ระวังล้ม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 ระวังระวังนี่จับนกสิไปแล้วนู่นนะทำไงอะทำไง จับเป็นยังไงดีอะ จับยังไง
อืมคันครับจุน คันคัน
เออทำไงทำไง
ยาคัน
ทำไง ทำยังไง เอ้ยรถหล่น ป้าป้าลืมมารถบ้านหนูมาให้หนูอะ ป้าป้าแม่แม่ป้าป้าแม่รถมา ทำไงอะ นกจับนกสิจับนกสิ นกอยู่ไหน นกอยู่ไหนครับ นกอยู่ไหนครับ หืม นกอยู่ไหนครับ
นี่เอ็มป๊าป๊า
ครับ อันนี้พุงอันนี้พุงป้า
ป๊า
พุงป้าป้าครับ
ป๊าป๊า
พุงป้าป้า เออป้าป้าครับ
เดี๋ยวงู มานะ งูอยู่ในรูนะ
เอ้ยมีงูด้วยนะ พุงมาป้าครับนี่นกยังอยู่นี่เลยนี่นก เอาไงดีอะเอาไง จับนกยังไงดีครับ จับนกไงดีครับ หืม
มาม่าป๊าป๊า
ฮะ
แบงออก
จะกินข้าวกับอะไรครับ
มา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 ก่อน
หมูโอเคกินข้าวกับหมู กินข้าวอะไรครับ ข้าวกับหมูโอเคกินอร่อยไหม อร่อยไหมครับ อร่อยอร่อยครับสิ อร่อยครับ
เออไม่เอาไม่เอาเพื่อน
อ๋อปิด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 ขอปิดขอปิด
ไม่ดังอันนี้คน
ปิดก่อนปิดก่อนปิด
มาลุงพ่อนู่น นู่นสีแดงๆนู่น อันนี้ไม่ได้เสียแล้ว
เล่นอะไรครับ
ไอ
ฮะ
ไอ
ไอกำลังพูดได้สิครับกำลังเริ่มพูด กำลังเริ่มหัดพูดนะครับน้องจุน ไอ อะไรอะไรอะท่อ
อืมไม่จับนะไม่จับนะ
ดำดำมือดำครับมือเปื้อนน่ะเปื้อนเลยเห็นไหมป้าบอกแล้ว น่ะเปื้อนเลยเห็นไหม เช็ดน้องเช็ดทิ้งไป ทิ้งไปครับให้พี่นงเช็ดให้ทิ้งไป เดี๋ยวขาก็พลิกก็เดินลงท่อเนี่ยลูก เนี่ยเช็ดไปว่าเช็ดดิเช็ดก่อน
อ่ะมามา
เช็ดก่อน
มาป๊า
โอเคโอเคเออ
มามามาก่อนนะมามาอ่า
เอามามาเอาข้าวก่อนเอาข้าวก่อนเร็ว
โอ
หา
โอเอโอเอ โอโอ
อืม
โอโอ
อืม นี่ เอฟ ซี ครับนะ ไปเล่นกับพี่นงก่อนเร็วไปเล่นกับพี่นง เล่น
เพื่อนมาแล้วจุน
เพื่อนมาอุ้ยอุ้ยเร็ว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 เพื่อนแอบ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 เพื่อน
ใส่น้ำเพื่อนไง
เพื่อนมาเล่นกันเพื่อนไปเล่นกับเพื่อนไป โอเคเล่นกับเพื่อนไป เพื่อนมายัง
เอ้ยเพื่อนอยู่ไหนอ่ะเพื่อนยังไม่ออกมาเลย
เอ้ย นงหลอก นงหลอกจุน พี่นงหลอกนนจุนแล้ว นงหลอกนนจุนแล้ว นงหลอกจุนแล้วครับ เออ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 เอาเจอเอาเจอเอาเจอเงาตัวเองเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มระวัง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  ระวังระวัง ถูกจ้ายัง
ไม่ใครเข้าใส่นะ
โอเคที่คลิปนี้มานี่ครับสวัสดีครับ